คลิปนี้หวานเลย โตโน่ ณิชา เกิดอะไรขึ้น อยากรู้ต้องดู อยู่ๆ ก็ตกเป็นประเด็นให้แฟนๆ เป็นห่วงเป็นใย ส่งข้อความถามไถ่กันจ้าละหวั่น ว่าทะเลาะกับหวานใจหนุ่มโตโน่ภาคินหรือ หลังวันก่อนสาวณิชา ณัฐณิชา ลงภาพพาคิดเป็นหัวใจสีดำบนพื้นแบล็คกราวด์สีขาว แถมยังติดอีโมจิเครื่องมือช่างไว้ในแคปชั่น จนต่อมาเจ้าตัวต้องรีบมาแก้แคปชั่น ชี้แจงอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดแฟนๆ ก็หายห่วงกันได้แล้วจ้า เพราะสาวณิชาลงคลิปหวานๆ กับหนุ่มโตโน่ในสตอรี่ หยอกล้อกันมุ้งมิ้งตะมุตะมิ มีความสุขสุดๆ เป็นอันการันตีได้ว่ายังรักกันดีไร้ปัญหาใดๆมากวนใจจ้า อ้าว ด้อมโน่นี้เฮดังๆกันได้เลย